สวัสดีค่ะก็แค่วิธีรดน้ำต้นไม้นะคะ พี่ขา หยุดก่อน อะไรเหรอจ๊ะน้อง ขอกินช็อกโกแลตได้ไหมคะ อ๋อได้จ้ะเอามาตรงนี้ ขอบคุณค่ะ อ้าวแล้วจะอ่านหนังสือหรือว่าจะดูทีวีกันแน่เนี่ย อ่านหนังสือค่ะแล้วก็ปิดทีวีสิ โอเคค่ะพี่กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ พี่ก็กำลังอัดคลิปรดน้ำต้นไม้น่ะ ว้าว ฮ่าฮ่า งำงำงำ แต่ถ้ากินช็อกโกแลตไปแล้วอะ อย่าลืมไปแปรงฟันด้วยนะน้อง ค่ะ อุ๊ยหมดแล้ว อ่านจบพอดี นั้นอย่างนั้นไปแปรงฟันดีกว่าพี่บอกเข้าไปแปรงฟัน ไป ไหนแปรงอ่ะ โอ้ อุ้ย โอเค ฮะ แปรงเยินจังเลย ฮะแปรงเยินใช้ไม่ได้แล้ว เอาไปทิ้ง อ้าวแล้วจะแปรงยังไงอ่ะ น้องกินช็อกโกแลตแล้วไปแปรงฟันด้วย ไปบอกน้องให้ใกล้ๆหน่อยกว่า น้องอาจจะไม่รู้ อุ้ย ทำไมไม่แปรงฟันไม่เห็นได้ยินเสียงเลย แปรงสีฟันเยินนะคะหนูเอาไปทิ้งไปแล้ว แปรงสีฟันเยินเหรอ มันมีแต่ของพี่อะค่ะ อ๋อ ทำไงกันดีล่ะ หนูก็ไม่รู้เคยทำยังไงอะคะ งั้นไปซื้อกันใหม่ไหมล่ะซื้อใหม่อะ แปรงสีฟันเนี่ยคะ เอาซื้อได้สิ แล้วซื้อที่ไหนอะ supermarket ไงกุ๊กกว่าปากก่อนก็ได้ เอาน้ำหรือว่าน้ำยาบ้วนปากก็ได้โอเคค่ะ ปลา เสร็จแล้วค่ะ แล้วแก้วต้องซื้อไหมไม่ต้องค่ะ หิวไหมพี่ชา อันนี้เสร็จแล้ว ไม่ค่ะ แล้วพี่หิวไหม หิวจ้ะพี่ไปขอดูอย่างอื่นกินก่อนนะ ได้ค่ะ ฮะ อะไรเหรอคะ ไม่มีอะไรในตู้เย็นเลยน้องแล้วจะกินอะไรล่ะ นี่ไงคะ มันคือกาแฟจ้า เราจะมาชงกินกาแฟไง พี่ชงไว้ให้แล้วนี่ ไหนอะ นู่นของพี่เองแหละ เพิ่มดีกว่า โอเคเสร็จแล้วอ่ะ เอาไป ของพี่ ของน้อง เอาไป ค่ะเป็นค่ะแต่เรามีแค่น้ำแล้วเราจะอิ่มอะไรอะคะ แล้วไปซื้อของกันไหมล่ะ ได้ค่ะเอาทั้งหมดใส่ในซิงค์ เดี๋ยวดื่มให้หมดกันสิ สลับแก้วกัน โอเค ล้าง เดี๋ยวค่อยมา ล้างใหม่นะ อือฮึงั้นไปกันเลย3 2 1ว้าว เชิญไปเลยไป สวัสดีค่ะ อ๋อไม่ได้เจอกันมาตั้งนานเลยนะคะ แล้วนี่คืออยู่ที่ไหนอ่ะ ก็ห้าง ที่ใกล้ๆบ้านเราไง อ๋อ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะพอดี ฮะ อ๋อแม่ใครอ่ะ แม่ค้าที่พี่ชอบมาร้านที่เนี่ยน่ะ อ๋อ เดี๋ยวขอไปซื้อของแป๊บนึงนะแม่คะ อ๋อได้ค่ะ ไป เอ้าหนูหายไปไหน หนูอยู่นี่ไงพี่ไม่รอหนูเลย อ๋อจ้ะ พอดีแป๊บนึงนะคะ รบกวน ต้องการ กระเป๋าไหมคะไว้ใส่ของอะไรแบบนี้อะค่ะ อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะอ๋อขอบคุณนะคะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ <laughs> อย่างนั้นเราก็ซื้อของได้ ไปกลับไปที่เดิม ไปเดินไปซื้อของใหม่ โอเคค่ะ ถือกระเป๋านี้ไว้นะ เสียงอะไรนะอ๋อไม่เป็นไรค่ะพอดีเครื่องชอบเสีย อะไรอะไรก็เดี๋ยวจะต้องซ่อมใหม่แล้วค่ะเนี้ย อ๋อ โอเคค่ะไม่เป็นไรใช่ไหม อ๋อใช่ค่ะ กาแฟของฉันฮ่าฮ่า ไม่หายนะจูงมือพี่เอาไว้ ค่ะอุ๊ยมีคนเข้ามา ไปซื้ออะไรก่อนหนูไปแยกกันนะแต่ก็อยู่แถวๆนี้แหละ แยกกันแถวๆนี้โอเค หนูไปดูผักผลไม้นะหรือว่าพี่ไปดูผักผลไม้ก็ได้ อ่ะ หนูไม่ชอบกินผักผลไม้ โอ้ก็ซื้อมาเถอะนะ ไม่ดื้อนะ โอเคค่ะ ดูขนมปังไว้ทายุงทาแยมก็ได้ โอเคค่ะ เฮ้ย ซื้ออะไรก็ดีนะ โอ้จะ รู้แล้วนึกออกที่จะทำมาดีทำสลัดดีกว่า มะเขือเทศแครอท เย็นนี้กินสลัดดีกว่ามีประโยชน์ด้วย โอเค ผลไม้ด้วยอุ๊ขอโทษค่ะเผลอกิน <laughs> เอาส้มไปด้วยแอปเปิ้ล เอาไปสัก 2-3 ลูกเนาะ <laughs> เมล็ดไหมไม่เอาอ่ะเมล็ดมีที่บ้านแล้วผมเผาทำไมเสร็จแล้ว เฮ้อเอาอะไรดีนะ ตอนเช้าเอาซีเรียลด้วยสิ ซีเรียลไปแชะ2 กล่องก็พอและ พิซซ่า เอาด้วยแหละสปาเกตตี้อ่ะฮ่าฮ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะได้ทำสปาเกตตี้ กินกันเอา ช่วย ให้พี่ถือพิซซ่าเหรอ ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็เอาขนมปัง เอาแต่ขนมปังแล้วทำไมไม่มีแยมล่ะ มีขนมเอาไปด้วยแยมบลูเบอร์รี่ เอาไม่มีแยมสตรอเบอรี่เหรอเนี่ย ไม่เป็นไรแยมบลูเบอรี่ก็อร่อย เอาซื้อของชงของใช้ด้วยนะ ไม่ได้ซื้อแต่ของกิน ไหนบอกว่าแปรงสีฟันเย็นไง อ๋อใช่ค่ะ ลืมสิ ไม่ได้ลืมค่ะ อ๋อหลบหน่อยได้ไหมคะ อ๋ออุ้ย ในตู้ ATM ไปดีกว่า โอ้สัตว์อยากได้สัตว์จังเลยหมาน้อยจะได้ไปซื้อให้แม่ดู แม่ชอบหมา ร่องร่อง เสียงหมาจากไหน อ๋อผมขอโทษฮะ ATM โอเค ว้าว ไป อ้าวโพนี่เอาเจออีกแล้วโอ้ อะไรอีกไหมน้อง ไปดูแปรงสีฟันยาสีฟันนะ แต่พี่จะไปซื้อของ ซื้อไส้กรอกดีกว่า แล้วก็ เนื้อ นั่นเสียงอะไรอะพี่ อ๋อ เสียงมอเตอร์ไซค์ขับรถจากถนนสิ ไม่มีเสียงได้ไงล่ะ อ๋อบรู <laughs> เอาแพ้ฝากใส่ให้หน่อย ได้แน่นอนค่ะ ทิชชู่ที่บ้านมีหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจค่ะ กระเป๋าเริ่มจะเต็มแล้ว หนูอยากกินพิซซ่าจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ซื้อมาจะซื้อจริงๆหรือเปล่า ไม่เอาค่ะ เบื่อพิซซ่าแล้วจะซื้อมาทำไม พี่อาจจะอยากกิน เอาไปเก็บเลย ก็ได้ค่ะ ทิชชู่เอาไปด้วย ไก่ โอ้ เอาวางไว้บนหัวซะเลย อะไรเนี่ย เอาไข่ไปกี่ฟองดีนะ หนึ่งฟองดีกว่า จะได้ทำไข่ดาว โอ้ เต้าหู้ <laughs> เต้าหู้ยี่ห้อนี้อร่อยนะ หอใช่ยี่ห้อโปรดหนูเลยแหละ ทิชชู่ที่บ้านมีอยู่เปล่านะ มีค่ะ แล้วจะไปบอกพี่ทำไม ใส่ไม่ได้อะ กระเป๋ามันเต็มอะ อุ๊ย เอ้าโอ้ย เธอถือแป๊บนึงนะ อะไร มีอะไรให้ช่วยไหมฉันให้ฉันช่วยถือไหม อ๋อ ได้ค่ะพี่โพนี่ เอ้า สวัสดี เธอมาทำอะไรอ่ะ ก็มาช่วยถือของก็ได้อ๋อขอบใจ เอา อะไรอีกไหมน้อง นมช็อกโกแลตค่ะ My favorite ever my milk chocolate โอเคค่ะ นมช็อกโกแลตนะ ช่วยถือหน่อยได้ไหม แต่อย่าจับแรงนะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนมปิ้นออกมา แล้วมันก็จะไม่เย็นเอาอ่ะ โห แช่ตู้เย็นเอาก็ได้ ก็ฉันขี้เกียจแช่ เอา อะไรอีกดี น้ำส้มไหม ได้เลยค่ะ น้ำส้มมีประโยชน์ <laughs> อะไรอีกไหม น้ำมะเขือเทศค่ะ ก็มีประโยชน์ อ๋อ เอาน้ำมะเขือเทศเลยนะ น้องพี่อ่ะ ไม่ชอบกินน้ำ มะเขือเทศ แล้วก็ไม่ค่อยชอบกินผักผลไม้อ่ะ ไม่ชอบกินนมด้วย <laughs> เอาแล้วไหนน้องเธอ ไปซื้อของเล่นอยู่อะกับเพื่อน ฝากเพื่อนเอาไว้เดี๋ยวเราไปซื้อของอื่นเอาละเธอไปซื้อเลยแต่ฉันถือเองก็ได้ ไม่เป็นไรฉันไม่ซื้อแล้วฉันยังนึกไม่ออกว่าจะซื้ออะไร โอเค เดี๋ยวเธอกลับไปบ้านเธอซื้อของเสร็จแล้วฉันก็ กลับบ้านแล้วล่ะ โอเค พี่คะหนู แปรงสีฟันนะคะโอ้ยลืมไปเลยเอาไป ซื้อ หนูหยิบไม่ถึง ไกลไปสูงด้วย เฮ้ย มา ยืนบนที่ ยืนบนหัวพี่เนี่ยนะคะ โอ้เร็วๆ ก็ได้ค่ะปุ๊ หยิบถึงยังอ่ะ ถึงแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ โอเคไป ไปแล้วไปจ่ายตังค์จ่ายเงินกัน จะได้เสร็จ ซื้อของไปซะเยอะเลย วางไม่ได้ต้องมาวางไว้บนที่คาดผมแล้วเนี่ย <laughs> นี่ โอ้ย กลับบ้านได้แล้วนะโพนี่ ไม่หรอก เอา โว้เอ้ยโอ้ยพอดีคุณน้องคะ อะไรคะ ซื้ออะไรเพิ่มไหมคะพอดี เดี๋ยวฝากถือของให้นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะถ้าหนักอะเดี๋ยวไปซื้อคุณซื้ออย่างอื่นก็ได้ น้องอยากซื้ออะไรกะ ไม่รู้ อะไปหาเองนะ อยู่ตรงนี้ไว้เดี๋ยวไปหาของไปซื้อของไป พาพี่โพนี่ไปก่อนโพนี่ปะโพนี่ช่วยพาน้องไปซื้อของอย่างอื่นของเล่นของเล่นน่ะซื้อของมาเยอะแล้วไปซื้อของเยอะๆหน่อย พี่จะได้ไม่ต้องไปซื้อทุกวันต้องให้เมื่อยขาอีกไป ไม่เหมือนวันนั้นน่ะต้องเดินลงเดินลง เฮ้อลืมต้องรีบนึกนะ ได้ค่ะอยากซื้ออะไรรีบๆนะ โอเคค่ะ <laughs> เอามาตามพี่นะ แล้วไหน เพื่อนหนูล่ะคะ อ๋อน้องพี่น่ะเหรอ ใช่ค่ะดูของช่องของใช้ก่อนหมาแมวซื้อไหม ไม่ค่ะที่บ้านมีโคเก้ไว้แล้วไม่อยากเลี้ยงแล้ว โหถ้วยน้ำชานี่สวยจังเลยอ่ะ โหไปซื้อให้แม่ดีกว่าของขวัญฝากแม่ อุ๊ยเครื่องปั่นนี้ก็สวยไว้ปั่นของ หม้อหุงข้าวก็สวยเครื่องปั่นแบบนี้ก็สวย โหเหมือนในเกมโตก้าคิทเช่นเลย อุ๊ยตะหลิว โอ้ย มีร่มของเล่น <laughs> ร่มประดับตกแต่งใส่แก้ว ว้าว ไปอยากซื้ออะไรไหมของช่วงการใช้เนี่ย เราจะไปซื้อของเล่น โอ้หนูอยากได้อันนี้ค่ะ ถ้าได้จะเอาจริงๆเหรอ ใช่ค่ะ ไปนะเดี๋ยวให้พี่ฝากถือ ให้ ไหมอะ ได้ค่ะ ถือน้ำมะเขือเทศเอาไว้นะ พี่จะได้ถืออันนี้ไป ว้าวกล้องนี้อยากได้กล้องใหม่มาถ่ายรูป ว้าว ชัดมากอู้ ไปเดินไปเลยนะคะ เมื่อกี้มันจะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรค่ะแค่มันเสียสองอันเลยอ๋อค่ะ ลูกเอาไปซื้อของนะ <laughs> ชอบตัวนี้จัง ไปซื้อเลยนะลูกชอบตัวไหนซื้อตัวนั้น ลูกเดี๋ยวพ่อไปเล่นเกมกับหนูนะลูกครับ อ้าวเธอ อ้าวสวัสดี <laughs> อะไรอยู่บนหัวเธออ๋อน้ำมะเขือเทศที่ฉันซื้อมาเละน้ำมะเขือเทศ ฉันไม่ชอบกินอ่ะฉันชอบกินแต่น้ำ น้ำโซดาน่ะ น้ำกาแฟ <laughs> แต่ฉันชอบกินน้ำมะเขือเทศกับนมแล้วก็น้ำผลไม้ ว้าว เอาไปซื้อเลยนะคะพอดี อ้าวพี่ <laughs> อ้าว สวัสดี <laughs> พอดีจะซื้ออะไรไหมฮะ จะซื้อ ลูกแก้วอะค่ะ ลูกแก้ว ลูกแก้วฮะน้องจะซื้อลูกแก้ว โอ้ยต้องไปหาน้องแล้ว น้องจะซื้อลูกแก้วน้องจะซื้อลูกแก้วทำไมฮะ ลูกแก้วมันแก้วหรือมันแตกอ๋อขอโทษค่ะ เอาอย่างอื่นแล้วโอ้ย เอานี้ก็ได้ค่ะ เอาชัวร์นะ ค่ะ เฮ้ยเธอมาตั้งแต่ตอนไหนนิชา เอาฉันเดินมาหาน้องเนี่ย โอ้ยกล้องสวยจังหุยเห็นนาฬิกา ขอซูมดิกล้อง มันเป็นรูปที่จะหมดเวลาแล้วนี่นาสงสัยต้องมาไปบอกคุณนิชาก่อน นี่คุณนิชา ซื้อลูกแก้วทำไมซื้อเงินนั่นแหละดีแล้ว คุณนิชาฮะ อะไรคะ มันหมดเวลาแล้วครับ ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับลาค่ะเดี๋ยวขอไปซื้อเก็บของแป๊บนึงน้องมา ไม่ใช่ลาแบบนั้นออกจาก ห้างเป็นลา bye bye จาก คลิปจ้านะ อ๋อลืมไปแล้วหมดตั้งใจซื้อของ อันนั้นหมดเวลาแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะบ๊ายบาย ว้าวอันนี้ซื้อไปให้น้องดีกว่า พี่ไม่เอา บายนะคะ ว้าวเกมนี้มันสนุกสุดๆ